ท่านกงซุนพูดมีเหตุผล โบราณว่าวัวสันหลังหวะก็คือแบบนี้นี่แหละ แต่ว่าเมื่อไม่มีคำสั่งทางการอีกทั้งไม่ใช่พระบัญชา การจับกุมขุนนางโดยพละการมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ แล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนล่ะฮะ
เรียนใต้เท้าคิดว่าอยู่ระหว่างทางใกล้มาถึงเมืองไคฟงแล้วครับ
องครักษ์จันทร์
ขอรับ
ไม่ว่าคนกลุ่มนี้จะมีฐานะอะไร หรือนายอำเภอเฉาทำผิดจริงหรือไม่ก็ตามก็ไม่ควรถูกจับแบบนี้ ผิดถูกชั่วดี ทางการย่อมจะตัดสินได้
ใต้เท้าพูดมีเหตุผลครับ
เจ้ารีบพาคนไปดูก่อน 1เพื่อช่วยนายอำเภอเฉา 2คุมตัวพวกคนแซ่เจ้ากลับมาพบข้าแล้วข้าจะถามให้รู้เอง
ครับใต้เท้า